Okay, today I'm going to talk about uh, the the secondary students test นะเป็นการทดสอบของเด็กม .สาม ทีเนี้ยเอ่อชอบมีดราม่าเรื่องคนไทยออกข้อสอบยากจังเลยอ่ะ <laughs> เราชอบข้อสอบเมืองนอกอะเอา import เข้ามาเถอะนะ แล้วมันจะอ่ามันจะ logical แล้วมันแบบเขาจะพยายามกันเรื่องของความอคติต่างๆ ได้อย่างดีเลยอะแต่ว่าพอเป็นข้อสอบคนไทยแบบ ฉันออกข้อสอบยากฉันเก่ง อย่างเงี้ย เลิกทีเถอะ เลิกทีเถอะความคิดนี้ <laughs> แต่ว่าตัวเองอ่ะอ่าสำหรับตัวเองอ่ะพยายามจะทำให้ข้อสอบง่ายนะ แต่ทำไม่ได้ <laughs> คือความยากของตัวเองเนื่องจากว่า เราคิดสิ่งเนี้ย แล้วในบริบทของเราอ่ะมันมีอย่างนี้อยู่ เสร็จแล้วความอ่าแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่เราสอบเด็กของเรานะเราจะต้องติวก่อน อืม เราต้องติวก่อน ซึ่งมันไม่ควรเนาะมันไม่ควร อันนี้ก็รับรู้ว่า เออ มันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำนะ By the way, I'm going to tell you about some uh, very confused test นะ ข้อสอบที่แบบเคยเป็นข้อสอบจริงนะ แล้วทีนี้ก็เกิดความสับสนอยู่บ้าง เล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ โอเค I go to อ่าจะมีข้อสอบอยู่ สอง ชุดนะฮะ อันนี้เป็น how difficult is how difficult is the test อ่าอันนี้จริงๆ มันต้องเป็น how difficult the test is โอเค นะ อันนี้ขอแก้เลยละกัน how อ่าเพราะว่ามันอ่ามันไม่ได้เป็นคำถามที่แท้จริงเนาะ แต่มันเป็นคำอุทาน how difficult นะอันนี้เห็นไหมที่ผมเปลี่ยนให้ดูแบบเนี้ยเพื่อให้รู้ว่า เอ้ย จริง ๆ แล้วมันอ่าสลับโครงสร้างนิดนึงความหมายมันเปลี่ยนนะ โอเค how difficult the test of secondary students is นะแต่ถ้าผมสลับเอา is ไปไว้ที่เดิมคือ มันยากอย่างไรนะผมจะบอกว่ามันยากอย่างไรนะ The first thing is from the แบบฝึกหัด the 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 exercise of แบบเข้มข้น โอ้โห อ่า อันนี้สำหรับข้อนี้เนี่ย ตัวเองรู้สึกว่า เฮ้ย มันตอบได้ทั้งสองข้อนะ ส่วนข้อสามเนี่ย ไม่ถูกนะ What does he like จะแปลเนี่ย ตรงนี้เป็นข้อสอบที่ตัวเองก็ชอบออกนะ ตัวเองก็ชอบออก อ่า ทีนี้มันจะมีความลึกซึ้งไปมากก็คือ เราอะอนุญาตที่เด็กทำข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยถูกต้องได้นะ อนุญาตได้ เพราะว่าเวลาถ้าถามฝรั่งเองอ่ะฝรั่งก็สามารถตอบได้ทั้งคู่ เขาจะเข้าใจเองโดยปริยายนะ So uh, do you know David Copper? อ่า Tom and Adam เนี่ยเป็นเพื่อนกันเนาะแล้วก็คุยกันที่ park นะที่ park ก็คืออ่าสวนสาธารณะเนาะแต่ว่ามันจะมี car park car park คือที่จอดรถนะที่จอดรถนะอ่า ซึ่งคนละคำกันนะ โอเค then do you know David Copper? อืม I recognize the name. ฉันรู้จักชื่อ but I can't picture him. อ่า picture มันสามารถถ่ายรูปก็ได้ เก็บเป็นภาพหรือว่า figure out figure out ก็คือการทำอะไร คิดให้เห็นเป็นภาพออกมานะ He is very tall and he's got อ่า apostrophe s ตัวนี้คือคือ has got has got quite short brown hair. เขามีผมสั้นๆนะนี่เป็นลักษณะทาง physical เนาะอ่าผมสั้นๆ สีน้ำตาลนะอันนี้ไม่มีผมเลย <laughs> โอเคอ่า and what does he look like? อ่านี่แหละ มันดูลักษณะที่เป็นกายภาพนะส่วน what is he like เนี่ยคือเขามีนิสัยยังไงอ่าอันนี้จะเป็น personality นะเวลาที่เราถามเขาเป็นคนยังไงเนี่ยมันจะมีสองอย่างเนาะเป็น appearance appearance ก็คือสิ่งที่เป็นลักษณะภายนอกสองคืออ่าเขาจะเรียก physical appearance นะ physical physical appearance อ่า the second is the uh, personality personality จริงๆ เวลาผมจำผมจะจำเป็นสาม สาม P นะ P P P อย่างเงี้ยนะอ่าแต่อันนี้รู้สองอย่างก่อน โอเค go the next อ่าสำหรับอันนี้ how is he like? How uh, what is he like เนี่ยเขาเป็นเป็นคนยังไง มันเป็นคำว่าอย่างไรแล้วนะเหมือน what's the weather like? อากาศเป็นยังไงอย่างเงี้ย What's the weather like is uh, you can say it's sunny, it's rainy อย่างเงี้ยนะมันก็จะตามด้วย adjective เช่นกัน He's good นะ he's uh, he gets he's getting along well with his boyfriend. <laughs> ทำไมต้อง his boyfriend เดี๋ยวนี้มันเพศสัมพันธ์อ่าเพศเพศสัมพันธ์เพศเดียวกันเยอะเนาะโอเค then the next question. So the answer is what does he look like? เนี่ยเขามีลักษณะอย่างไร อย่างเงี้ยคือเราสอนเราก็รู้สึกอ่าอันนี้ถาม how is he like หรือ what is he like เป็นคนอย่างไรถามลักษณะนิสัย โอเค and then the second บอกว่า in the office, would you mind if I switch on the aircon air conditioner? Air conditioner ก็คือแอร์ของดิฉันเนอะนะบ่แม่นของผู้อื่นเนอะ <laughs> ไม่ใช่นะนะไม่ใช่นะ อันนี้คือ air conditioner ก็คือตัวเครื่องปรับอากาศนะซึ่งคนไทยจะเรียกแค่ air แค่ใน open air อย่างเงี้ยไม่ได้นะ open air คือพื้นที่โล่งๆนะอ่า it will be the ground นะอ่าแล้วก็ทิมก็เลยบอกว่าอะไรแล้วก็ทิ้ง thank thank you อ่าจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยมันควรจะตอบ yes นะ yes but I like the เอ่อถ้าบอกบอกว่า yes but I don't like it แสดงว่า mind นะตัวเนี้ยนะซึ่งอ่าอันนี้ดูความหมายเป็นหลักคือก็ no, go ahead ก็คือเขาไม่ mind นะตัวเองสำหรับตัวเองเนี่ยจะคิดฝรั่งเองอะนะที่เคยชินอะเขาจะพูด yes, go ahead.
นะ go ahead ไปเลยก็ได้อ่า yes you can do it of course you can do it นะก็คือให้เป็นแบบนั้น แต่ mind your own business ก็คืออย่ามาเสือกเอ้ยอย่าขออภัยคำหยาบอย่ามาเผือกนะอย่ามาเผือกเรื่องของฉันอะไรต่อไปนี้อ่าอันเนี้ยสนใจเรื่องของคุณเถอะอย่ามาเผือกโอเค ต่อมาทีนี้การใช้ do you mind if I sit here อ่าเราสามารถตอบ no I don't mind ฉันไม่ mind ก็ได้ please have a seat นั่งเลยหรือ no no I don't mind หรือ no go ahead แบบนี้ก็ได้นะ no not at all please do so นะหรือ no go ahead not at all แต่กรณีนี้ I'm sorry the seat is taken ถึงถ้าไม่ได้เขาจะไม่ตอบว่า no นะอืมนะต่อมาถ้าอ่ามัน open the window I'm sorry if you cold so please don't กรุณาอย่าเลยนะ โอเค แบบนี้เป็นต้น ทีนี้ก็จะมีข้อสอบอีกอันนึงมันมาจากหนังสือที่เป็น ที่เป็นสอบ gifted นะราคาแพงด้วย แปดพันเอ่อแปดร้อย บาท ไม่ใช่ แปดพันแต่อ่าอันนี้ I wanna zoom in it อ่า how can I zoom อ่าจะพูดให้ฟังก็แล้วกันนะ ก็จะเป็นประโยคว่า Liana พูดว่าอะไร everyone in our class อันนี้เขาให้ keywords อ่าเดี๋ยวผมเอาไฟล์ที่ชัดเจนกว่านี้ให้นะ โอเคอ่า Jennifer runs into run into ก็คือเจอกันโดยบังเอิญ runs into the classmate at the at the hospital run into the classmate at the hospital ก็คือเจอโดยบังเอิญกับเพื่อนที่อ่าที่โรงพยาบาล แล้วเขาก็เฮ้ยนางป่วยนานนะก็เลยบอกว่า everyone in our class misses you so much อืม I'm quite well แสดงว่านางรู้อยู่แล้วว่านางป่วยเอ่อคนเนี้ยป่วยใช่ไหมดังนั้นน่ะถ้าถามว่า what's going on ทุกอย่างเกิดเอ่อทุกอย่างเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบเนี้ยหรือ what's wrong with you แสดงว่าเฮ้ยณขณะนั้นน่ะมันจะมีอะไรผิดปกตินะมีอะไรผิดผิดผิดปกติ แต่นางรู้แล้วไงว่าเขาป่วย ดังนั้นมันจะไม่ถามว่า what's wrong with you นะ how are you doing อันนี้ก็เลยจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะอ่าตอนเช้าเนี่ยเราแอบสับสนนิดหนึ่งเราก็คิดว่า how have you been up to how have you been up to ก็ถูกต้องเหมือนกันนะมันก็ถามว่าเป็นไงบ้างเหมือนกันใช้สำหรับการถามสารทุกข์สุขดิบเหมือนกัน แต่มันมีความเฉพาะเจาะจงกว่านั้นนั่นคือ ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง หรือเด็กที่ misbehave เป็นไงบ้างล่ะอืมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเนี้ยทำตัวดีขึ้นหรือยังอย่างเงี้ยคือมันจะเป็น so far ตามมาเนาะมันจะเป็นแบบตั้งแต่นั้นจนถึงบัดนี้อะไรประมาณเนี้ยก็มันก็จะเป็น how have you been up to so far นะแบบนี้เป็นต้น ต่อมาไอ้ข้อที่สองมันว่าไง แล้วบอก Janet do you remember her Janet เนี่ยป่วยเนี่ยอ่าฉันมาเยี่ยมเพื่อนเอ่อเยี่ยมญาติน่ะ cousin อ่าก็เขาต้องตอบคำถามแรกก่อนก็คือ how are you doing อ่า not how are you doing อ่า and you นะ and you เนี่ยก็คือเขาถามว่าเป็นยังไงเนาะ how how have you been doing อืม จริงๆมันต้องถาม how have you been doing นะจริงๆแล้วเนาะแต่แบบอ่าอะไรอ่ะทีนี้ and you ก็เลยตอบ I'm fine but I come to visit my cousin. That's it. Okay, these are two these are two difficult tests for มัธยม three, and I have uh, mistaken teaching my students, so I have recorded it for the uh, new explanation. Okay, sorry. Thank you. Mm.